เกมตัดสินการชี้ชะตาการเข้ารอบกับสถานการณ์ที่ตกเป็นรองตั้งแต่เกมนี้ยังไม่เริ่ม นัดแรกพวกเขาบุกแพ้เดนมาร์กไปอย่างเจ็บปวด แถมโดนลาสมุสฮอยลุนมาซัดประตูโทนให้ทัพโคนมเปิดบ้านเฉือนชนะโปรตุเกสไปอีก กลุ่มความได้เปรียบไปก่อนในเลกแรก แถมช็อตดีใจตรงนั้นของฮอยลุนมันยังเป็นท่าดีใจในแบบฉบับเฉพาะตัวของโรนัลโดที่ฮอยลุนขอหยิบยืมไปใช้งานโดยหัวหอกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บอกว่าที่เขาต้องดีใจแบบโรนัลโดนั้นมันไม่ใช่การไม่ให้เกียรติโรนัลโดเลย แต่เพราะว่าโรนัลโดคือไอดอลประจำตัวของเขาตั้งหาก และการทำประตูใส่ทีมชาติโปรตุเกสมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเหลือเกินสำหรับเขา โอเคแหละโรนัลโดคือนักเตะที่เป็นแบบฉบับไอดอลของเด็กๆหลายๆคน และก็ไม่น่าแปลกใจที่ฮอยลุนอยากจะดีใจในวันที่เขาทำประตูใส่ทีมของไอดอลของตนเองได้โรนัลโดก็เห็นสิ่งที่ฮอยลุนทำแล้ว ซึ่งเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไร แต่โรนัลโดได้ทิ้งท้ายประโยคสั้นๆเอาไว้ประโยคหนึ่ง ว่าในวันที่โปรตุเกสจะต้องเจอกับเดนมาร์กในคำลบที่ 2 เขาอยากจะดีใจท่าดีใจของตนเองด้วยตัวเอง และในค่ำคืนนี้มันก็เป็นเหมือนค่ำคืนของเขาจริงๆ ที่เต็มไปด้วยรสชาติที่หลากหลายก่อนเกมเขาถูกสื่อตั้งคำถามว่าช่วงหลังเขาทำประตูได้จากลูกจุดโทษบ่อย แต่กลับไม่ค่อยเป็นส่วนสำคัญไม่ค่อยมีอิทธิพลต่อทีมในภาพรวมเลย ในเกมนี้จึงเป็นเหมือนบทพิสูจน์ของเขาอีกครั้งในวัยที่อายุมากขึ้น เกมนี้มันเริ่มมาเพียงแค่ 6 นาทีแล้วโปรตุเกสได้จุดโทษ โรนัลโดได้รับหน้าที่สังหารจุดโทษเหมือนเคย แต่เขากลับยิงไปติดเซฟแคสเปอร์ชไมเคิลอย่างน่าเหลือเชื่อ ความกดดันของโปรตุเกสตอนนั้นมันพุ่งขึ้นไปทวีคูณ สถานการณ์มันอึดอัดมาพักใหญ่ ทั้งคู่ทำประตูและเสมอกันไปได้1-1 หากโปรตุเกสไม่สามารถพลิกสถานการณ์ตรงนั้นกลับมาได้ พวกเขาอาจจะได้จอดป้ายในรอบ 8 ทีมจนกระทั่งมาถึงในนาทีที่ 72 โรนัลโดก็ปรากฏกายขึ้น และตามซ้ำดับ 2 ลูกที่กระชอกออกมาได้ และโปรตุเกสก็พลิกสถานการณ์แซงนำได้อีกครั้ง ก่อนสุดท้ายจะโดนตีเสมอและต้องไปต่อเวลา และเป็นทัพฝอยทองโปรตุเกสที่รวมพลังรวมสปิริตและฮึดกลับมาพลิกสถานการณ์เอาชนะเดนมาร์กไปได้ ในสกอร์ 5-2 ในท้ายที่สุดโรนัลโดในวัย 41 ปีที่ถูกตั้งคำถามว่าเขายังสามารถเล่นฟุตบอลในระดับสูงไหวอีกหรือไม่ แต่ณวินาทีตรงนี้โรนัลโดก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขี้ยวเล็บของเขายังคงคมคาย ประสบการณ์ของเขายังคงเปี่ยมล้น และยังคงสามารถช่วยทีมในสถานการณ์ที่สำคัญได้ในวันนี้เขาซัดจุดโทษไม่เข้า แต่เขาก็มาแก้ตัวได้สำเร็จในช่วงครึ่งหลัง และกลายเป็นประตูสำคัญของทีม สถิติวินาทีตรงนี้เขากลายเป็นดาวซันโวสูงสุดของยูฟ่าเนชั่นลีกไปแล้ว ในวัยย่าง 41 ปี ตัวเลข 929 ประตูที่เขาทำได้ตลอดอาชีพการค้าแข้ง มันคือประวัติศาสตร์ที่ไม่รู้อีกกี่สิบกี่ร้อยปีจะมีใครทำได้แบบนี้อีกหรือไม่ และตัวเลขอีกเพียง 71 ประตูเท่านั้นที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างบรรลุเป้าหมาย และเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของวงการฟุตบอล ซึ่งสิ่งที่เขาพูดเอาไว้ก่อนที่เกมนี้จะเริ่มขึ้น เขาก็สามารถทำมันได้สำเร็จกับการทำท่าดีใจของตนเองแล้ว และที่มากไปกว่านั้นคือการที่เขาสามารถพาทีมเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศได้ ซึ่งนี่คือโมเมนต์ของไอดอลของเด็กๆหลายๆ คนอย่างคริสเตียโน โรนัลโด ที่เขาได้แสดงให้โลกเห็นว่าในวัย 40 ปีเขาก็ยังคงมีดีพอตัวเช่นเดียวกัน